คนมีอิทธิปาฏิหาริย์ แก่เจ็บตายหมด ปาฏิหาริย์ช่วยให้เขาพ้นตายไม่ได้ นะ เหาะได้ เดิน ทะลุภูเขากำแพงดุดไปในอากาศว่างๆดำลงในดินได้เหมือนดำลงในน้ำลอยไปในอากาศทั้งที่ยังนั่งสมาธิคูบัลลังก์ แสดงอำนาจทางกายไปได้จนตลอดถึงพรหมโลกนี้เรียกว่าอิทธิปาฏิหาริย์ตรัสไว้กับเกวัตตะ แต่พระองค์บอกว่าพระองค์อึดอัดขยักขยงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์เป็นอย่างยิ่ง เพราะคนที่ทำได้ก็แก่เจ็บตายอยู่ดี ไม่พ้นความตายไปได้ไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย อาเทศนาปาฏิหาริย์ก็เช่นเดียวกัน การกำหนดรู้จิตคนอื่นได้ว่าคนนี้อยู่ในสมาธิขั้นใดกำลังคิดเรื่องอะไร ดีไหมก็ดี ดีที่สุดถึงนิพพานไหมไม่ถึง นะ ยังแก่เจ็บตายยังไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ไปนรกแล้วความสามารถพวกนี้ติดไปไหมไม่ติดไปแล้ว นะ ไปเสวยผลกรรมในนรกต่อเพราะเคยทำไม่ดีมาด้วยกันทั้งนั้นมากมาย พระองค์จึงตรัสเหมือนกันอึดอัดขยักขยงเกลียดชังต่ออาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างยิ่งตรัสไว้กับเกวัตตะ อย่าไปตื่นเต้นกับเรื่องพวกนี้มันพาเราหลงเพลิน ไปกับเรื่องของโลกไปกับวิชาที่ยัง ไม่พ้นแก่เจ็บตาย ดังนั้นผู้ที่เห็นสังสารวัฏ ที่ยาวไกลทั้งอดีตอนาคตแล้วเนี่ย เห็นถึงความน่ากลัวของสังสารวัฏก็เลยได้พยายามบอกเอาไว้ให้เราเนี่ยหลุดออกจากสังสารวัฏดีที่สุด คือนิพพานหรืออมตะธรรมความไม่ตายอมตะแปลว่าไม่ตายเป็นชื่อแทนนิพพาน นะ จะไม่ตายได้ก็ต้องรู้ธรรมอันเป็นเหตุของความตายคือชาติ และดับชาติให้ได้ ชาติก็คือตัวความเพลินในอารมณ์นั่นเอง ชาติหมายถึงการที่เมล็ดเนี่ยงอกขึ้นมาเป็นต้น พระองค์อธิบายว่าอย่างนี้ วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช ภพเปรียบเหมือนผืนนา วิญญาณ ตกลงปลิวลงมาเมล็ดพืชปลิวตกลงมาในผืนนา เรียกว่ามีภพ นะ ผืนนาเป็นภพวิญญาณเป็นเมล็ดพืช ถ้าเมล็ดพืชงอกขึ้นมาเรียกว่าเป็นชาติงอกด้วยอะไรงอกด้วยน้ำ น้ำพระองค์เปรียบเหมือนนันทิราคะเพลินและพอใจ ความเพลินพอใจ นะ เป็นเหตุให้เมล็ดพืชงอกหรือ วิญญาณนั้นเพลินผูกติดกับอารมณ์ไป นะ ภพกับชาติแยกกันอย่างนี้ ภพหมายถึงสถานที่ ไว้ตั้งอาศัย ของจิต จิตที่เปรียบเหมือนเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนา มีภพแล้ว งอกขึ้นมาเป็นชาติจิตรับรู้อารมณ์เรารู้เรื่องหนึ่งหลุดไปคิดปุ๊บ วินาทีแรกเป็นภพ ยอมรู้ต่อไปไม่ยอมละนะกำลังคิดเรื่องอะไรเราก็จะคิดเพลินไป ก็เป็นชาติ ซึ่งการคิดจะเป็นการคิดเรื่องดีเรื่องไม่ดีก็ตามเหมือนกัน คิดเรื่องไม่ดีก็ ก็คิดไปเพลินเหมือนกันเพลินเรื่องไม่ดีเพลินกับเรื่องดีก็เพลินเพลิน หรือเรียกอีกอย่างว่าจิตมีสัญโยคะคือจิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน พระองค์เรียกว่าธรรมราคะธรรมนันทิ ธรรมราคะความกำหนัดธรรมรา ธรรมนันทิความเพลิน ความกำหนัดพอใจความเพลินพอใจอย่างยิ่งเพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้น จึงเกิดสัญโยคะจิตผูกกับอารมณ์ไปเรื่อยๆไม่ปล่อย รู้ตัวชื่อว่ามีสติดึงกลับมาตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติรู้ลมหายใจไว้ ความเพลินจะดับไป นามธรรมก็จะดับภพก็จะดับ ภพดับชาติก็ดับชาติดับชรามรณะก็ดับ นี่ นี้เป็นวิธีการดับชรามรณะที่ถูกต้อง เพราะวิญญาณหรือจิตเราเนี่ยมันวนไปในสี่ธาตุ เดี๋ยววนมารูปวนไปเวทนาสัญญาสังขาร ขณะที่วนไปอยู่ในนามธรรมถ้าเราปล่อยให้มันเพลินไปกับความคิดรูปเกิดตายพอดี เนี่ย รูปแตกทำลายถูกยิงตายถูกฆ่าตาย นะเป็นโรคภัยไข้เจ็บตาย จิตอยู่ในนามธรรมใด จิตจะไปสร้างอัตภาพในนามธรรมนั้นต่อไป เพราะความเป็นเรามันอยู่ที่จิตหรือวิญญาณขันธ์นี้ ที่วนไปตั้งอาศัยในสี่ธาตุไอ้สี่ธาตุนี้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ อืม นั่งรู้ลมหายใจก็รู้เป็นปัจจตังของตัวเองเนี่ยมันไปปั๊บ ปั๊บปั๊บก็โดดไปโดดมามารู้ลมบ้างรู้ นั่นนี่มาไปนี่ ทุกคนมีเหมือนกันหมด หลุดไปตรงไหนนะ ความเป็นเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วนะ อืม ดังนั้นทุกครั้งที่เราเนี่ยคิดอกุศล พุทธเจ้าจึงบอกว่า รีบทิ้งให้ไวที่สุดอันตรายมาก อย่าให้มีจิตอกุศลเกิดขึ้น โทษ เกิดกำลังเกิดขึ้นแก่ตัวเราเองแล้ว โยมโกรธคนอื่นเนี่ยคนอื่นไม่ได้ไปอบายนะเรากำลังไปอบาย เราตายขณะโกรธ เราไปอบายทุกขติวินิบาตนรก แล้วมีประโยชน์ไหมต่อการไปโกรธไปเกลียด นะ ไปกล่าวร้าย ไปมีความคิดอกุศล ต่อเรื่องอะไรก็ตามทุกเรื่องในโลกธาตุ ไม่เกิดประโยชน์ พระองค์เปรียบเหมือนบุรุษ มีไฟไหม้ลุกโผล่เสื้อผ้า บุรุษนั้นต้องรีบดับให้ไวที่สุด เธอต้องใช้ฉันทะ วายามะ อุสาหะ อุโสลหีอปติวานีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า เพื่อที่จะดับอกุศลนั้นเสียโดยด่วน เหมือนกับบุรุษมีไฟไหม้ลุกโผล่เสื้อผ้าก็ต้องรีบดับให้ไวที่สุด หลักเดียวกัน ไฟไหม้ผมบนศีรษะ ไฟไหม้เสื้อผ้า นั่นคืออกุศลที่เกิดขึ้นในใจ ดังนั้นอันดับแรกของทุกคนคือ ฝึกละอกุศล และวิธีละง่ายๆการเอาจิตมาอยู่กับลมหายใจ อกุศลชื่อว่าดับไปโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว นะ พระองค์จึงตรัสว่าสติปัฏฐานสี่หรือการรู้ลมหายใจนั้นเป็นกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง ผู้ที่กล่าวอย่างนี้ชื่อว่ากล่าวอยู่โดยถูกต้อง นะ กุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงคือสติปัฏฐานสี่ ซึ่งตรัสอธิบายด้วยอานาปานสติ ลมหายใจ เห็นไหมกลับมาลมหายใจอีกแล้ว ทุกอย่างวนกลับมาเรื่องลมหายใจทั้งนั้นเลย นะ และการรู้ลมหายใจจะไม่สำคัญได้อย่างไร เมื่อเราไม่มีองค์ความรู้ในคำของตถาคตที่เป็นเรียกว่าพุทธวจนะ เราก็เลยประมาทต่อการรู้ลมหายใจนะ ปล่อยให้จิตเพลินไปกับอารมณ์ต้องดึงจิตกลับมาลมให้บ่อยๆทำบ่อยๆความคิดจะค่อยๆลดลงไปลดลงไปหมดไป ความคิดลดลงก็คือภพมันลดลงนั่นเอง ภพมันลดลงก็เรียกว่าสัญโยคะการผูกจิตติดกับอารมณ์นั้นมันลดลง นะ ชาติ มันลดลงลดลงลดลง เราก็จะเป็นผู้มีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ใครสามารถละอารมณ์ได้เร็วดุจกระพริบตาพระองค์ก็ชมว่าเธอมีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ ตรัสไว้กับพระอานนท์ว่าอานนท์ อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจอันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกขุนั้น ดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคนอุเบกขายังคงเหลืออยู่นี้เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัย นะ